สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เพื่อนๆชาว Socialcam นะคะวันนี้น้องสาก็มาทำสีผมเนาะค่ะ
เปลี่ยนสี
ค่ะมาเปลี่ยนสีผม วันนี้เขาไปเปลี่ยนสาขาสยามซาลอนนู่นนะคะถ้าหลัง2 นาทีเดินมานะคะช่างโยชิเป็นคนดูแลให้น้องนะก็น้องจะเตรียมตัวไปไหนลูก
ประกวด Gossip Girl ค่ะ
Gossip Girl นะคะปีนี้เลยตัดสินเมื่อไหร่
วันที่ 27 ค่ะ 27 พฤศจิกา
27 พฤศจิกาแล้วน้องได้เข้ารอบหรือยัง
เข้ารอบ 20 คนค่ะ
ฝากซิให้ทำอะไร
ก็ฝากนะคะช่วยโหวตให้ทางดอกจัน 336 3615 ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางคือเข้าไปที่ www.gossipstar.empire.com ค่ะ
ค่ะแล้วหมายเลขอะไรอ่ะ
G15 ค่ะ
GG 15นะคะ
ค่ะ
ช่วยโหวตให้น้องด้วยนะคะน้องสานะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่ เขียนรายละเอียดบนหัวคลิปนะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ